าชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัวอาชีวะสร้างคนดีให้คนดีไปสร้างชาติให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดีวิทยาลัยสารพัดช่างชนบุรีสงกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างชนบุรี ตั้งอยู่ที่เลขที่159ซอยเชียงใหม่แขวงคลองสานเขตคลองสารกร,รุงเทพมหานครวิทยาลัยสารพัดช่างชนบุรีเปิดสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนประชาชนทั่วไปได้เรียนเพื่อเพิ่มความรู้เพิ่มทักษะวิชาชีพ วิทยาลัยสารพัดช่างชนบุรีเปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นผู้ที่สนใจสามารถสมัครเรียนผ่านทางเว็บไซต์วิทยาลายัย w w w tpc.ac.th หรือสมัครเรียนที่วิทยาลายัยสารพัดช่างชนบุรีเอกสารการสมัครเรียนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน คุณสมบัติผู้เรียนรับประชาชนทั่วไปในการเปิดการเรียนการสอนรอบเช้า9โมงถึงเที่ยงรอบบ่ายบ่ายโมงตรงไปจนถึง4โมงเย็นและรอบคำ่ำ5โมงเย็นไปจนถึง2ทุ่มนะคะวิเลยเปิดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนา อาชีพและตอบสนองความต้องการชุมชนมีหลายหลักสูตรดังนี้ช่างซ่อมจักรยานยนต์เครื่องยนต์แก๊สโซลีนช่างมุงรวดกระจกอรลูมิเนียมวิชาอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นและพื้นฐานไฟฟ้าวิชาพิมพ์ดีภาษาไทยวิชาโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปวาดการ์ตูน วิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นการสร้างเว็บไซต์วิชาคีย์บอร์ดเพื่อง,งานอาชีพวิชาเสื้อผ้าสตรีเบื้องต้นวิชาเค้และการแต่งหน้าเค้กวิชาเสริมสวยพื้นฐานวิชาช่างตัดผมชายวิชางานประดิษฐ์จากคริตตัลลูกปดและหิน วิชาสมุนไพรเพื่ออาชีพและสุขภาพวิชางานไฟฟ้าภายในอาคารและเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านการทำผลิตภัณฑ์จากว้าวิชานวดไทยเพื่อสุขภาพวิชาการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือวิชากีตาร์คลาสสิกเพื่ออาชีพวิชาขนมอบนานาชาติ วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารวิชาการทำธุรกิจกาแฟาสดและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพลาเตอาร์ตวิชาลีลาดวิชายโยคะกับการบริหารร่างกายเพื่อสุขภาพช่างไฟฟ้าภายในอาคารช่างเครื่องปรับอากาศระบบไฟฟ้าการวาดภาพด้วยเทคนิคสีน้ำการสร้างคอนเทนต์ด้วยมือถือเพื่อการคาร้า ออกแบบและตัดเย็บกระเป๋าผ้าสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและข่าวสารต่างๆของวิทยาลัยไ,ได้ที่ Facebook Fanpage วิทยาลัยสารพัดช่างชนบุรีหรือราย Official Account PR ager, ์ o รอวชชนบุรีสามารถสแกน QR Code หรือเว็บไซต์ w w w ร p ล c c c ์เเรามีหลากหลายหลักสูตรให้เลือกเรียน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รั้ว <ใน S 1> วิทยาลัย,ายสารพัดช่างชนบุรีนะคะ่านอยู่ด้วยกันฉันพี่น้องอบอุ่นจริงใจเป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว